นี่ดูดารีนี่ทำความสะอาดห้องพระหรือยังเนี่ยฮะ
เออ แม่คะ แม่สั่งให้หนูไปทำความสะอาดห้องพระเดี๋ยวหนูไปเองนะคะแม่
อันนี้รากินี เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเองนะ
เออโอเคโอเคไปด้วยกันเลย
ไปเลย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่สองคนประมาอะไรของเธอเนี่ยฮะ นั่งก่อน ฉันจะให้ดุรารีทำเองนั่งลงก่อนเถอะนะ เอานั่งสินั่งนั่งนั่ง
วิษณุไม่ต้องกลัวฉันอยู่กับนายนะ
อืม อืม อืม
ก็บอกให้นั่งลงไง อนุรักษ์วิษณุดีแล้วนะที่พวกลูกสองคนมาเนี่ยมานี่มานั่งลงก่อนเราทั้งสี่คนมานั่งข้างแม่เร็ว
ครับแม่เอาไปเถอะวิษณุ
นั่งก่อนนั่งก่อน เออ เฮ้ารากินีนั่งก่อน อ้าวสีตินี่นะ เธอทำงานทั้งวันคงจะเหนื่อยมากเลยสินะพักผ่อนสิดูแลตัวเองบ้างไม่งั้นสุเรขาเนี่ยจะว่าฉันเนี่ยดูแลสะใภ้ได้ไม่ดีพอนะสิ เนี่ยเข้าใจไหมที่ฉันพูดเนี่ย
ใช่แล้วแม่ป้าสุเรขาว่าแม่แน่ๆเลยแม่สั่งให้สีติทำงานทั้งวัน
รากินีเป็นคนที่แม่เอ็นดูมากเลย
เออ
สะใภ้แสนรักของแม่เลยล่ะนี่เอานี่เอานี่นะนี่ กินลัดดูนี่ซะ กินเข้าไปสิ
อืม
ฮะ
อืมฮะ
เรารู้สึกดีตอนที่พวกเธอหัวเราะคิกคักกันทั้งวันน่ะมันทำให้บ้านของเราเนี่ยสดใสซาบซ่ายิ่งขึ้นใช่ไหมอนุรักษ์
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ
การแกล้ง ที่พวกเธอทำลงไปน่ะ มันไม่เหมือนทุกทีทุกทีนะ เล่นซะใหญ่เลยฉันอับอายขายหน้าต่อหน้าเพื่อนๆของฉันเลยนะ อายุเท่านี้แล้วยังจะมาเล่นบ้าๆกันอีกแก่แล้วแต่ยังใจเด็กสินะ
<laughs>
แต่ว่าช่างเถอะเพราะเหตุการณ์นี้น่ะแม่ก็เลยรู้ขึ้นมาว่าสะใภ้บ้านเนี่ย ชอบทำอะไรที่ลับๆล่อๆแต่ว่าเรื่องแบบนี้เราเก็บเป็นความลับได้ไม่นานอยู่แล้วแหละนะฉะนั้นแล้วทุกคน กรุณานับถอยหลังสิว่าเมื่อไหร่จะครบวันที่การบนบานจบน่ะ แบบนั้นใช่ไหม
เออไม่ใช่ค่ะแม่ มันไม่ใช่แบบที่แม่คิดเลยนะคะ
ฉันรู้ว่ามันอะไรกันรากินี ฉันแก่แต่ไม่โง่นะ
ไม่นะแม่แม่จะว่าตัวเองแก่ทำไมแม่ยังสาวอยู่เลย
ไม่ใช่แบบนั้นเลยแม่ลองคิดสิแม่เอาแต่บอกว่าวิษณุเนี่ยไม่เชื่อฟังแต่จริงๆแล้วเมียเราต่างหากครับที่ไม่เชื่อฟัง
นี่หุบปากเลยนะ นี่กล้าดียังไงมาว่าสะใภ้แม่ว่าไม่เชื่อฟังนะฮะ สะใภ้พวกนี้ทำให้ครอบครัวของเราสดใสขึ้นนะจริงไหม สองคนนี้เป็นสะใภ้แสนรักแม่รักจะตายไป ขอเตือนเลยนะว่าห้ามว่าสะใภ้แม่เป็นอันขาดเลย
โอ้โห แสนรักอย่างนั้นเหรอ
อืมอืมอืม
อนุรักษ์ แม่บอกว่าฉันน่ารักด้วยล่ะ
ฉันว่านี่ต้องเป็นการลงโทษแบบใหม่ของแม่แน่ๆเลย
โอ้โหทั้งสองคนเนี่ยขี้สงสัยจังเลย แม่เป็นคนแบบนั้นแหละเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ร้าย
เชื่อหรือยังเล่า ทุกอย่างนะปกติดีปกติมาก โอเคไหมวิษณุว่ายังไง อืม
ก็อย่างที่บอกยังไงล่ะ ทุกอย่างโอเค
ทุกอย่างโอเค
ทุกอย่าง
ใช่ทุก
ทุกอย่างโอเค
โอเค
อย่างโอเค
ไปกันเถอะพี่
อืม
ไป รากินี
อืม
ใส่พริกเพิ่มไปอีกหน่อยเลย ผมชอบรสเผ็ดนะ
อ๋อ เออ
อยากได้รสเผ็ดๆเลย
นี่ นี่อนุรักษ์ นี่คุณนี่นะเราอยู่ในครัวที่นี่เอาไว้ทำอาหารไม่ใช่มาเล่นแบบนี้
ไม่เอาน่าผมผิดตรงไหนกันเนี่ยฮะไม่ผิดซะหน่อย
นี่ปล่อยฉันนะนี่ปล่อย
วิษณุ
อีกนิดหน้า
ชอบแบบนี้ไหม
นี่
โอเคผมชอบแบบนี้แหละสีติ
นี่อะไรติดมืออ่ะ
เออฮะ อะไรเหรอ
ทั้งสองคนมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ
คือ
อ๋อ
นี่อะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรสถานที่ของหญิงยังไงเล่า
อ่า
ไม่ต้องเข้าครัวนะมันเป็นครัวของเราเท่านั้นออกไปได้แล้ว
คือแม่ใช่ คือวันนี้วันอาทิตย์นะครับเราต้องสนุกกันต้องพักผ่อนกันนะใช่ไหมล่ะครับ
ใช่แล้วแม่
วันนี้วันอาทิตย์
อืม
อ้าวนี่วิษณุ ลูกนะทำอาหารไม่เป็นจะลำบากไปทำไมกันล่ะฮะ
แม่ผมก็เลยเรียนอยู่นี่ไง
นี่ฟังนะการทำอาหารนี่มันเป็นเรื่องของผู้หญิงจะเรียนรู้ไปทำไมกันเล่าไม่เอานะ
คือแม่ คือการเรียนรู้มันทำให้เรารักกันมากขึ้นนะครับทำให้เราทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นด้วยมันดีจริงๆเลยนะ
โอ้
แม่ครับ แม่ไปพักผ่อนเถอะผมกับศรีติจะทำอาหารที่ดีให้แม่เอง
โอ้ป้าแกะถั่วมาให้ด้วยเดี๋ยวเราจะทำอาหารอร่อยให้กินกันนะครับมาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า นามูนา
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 <laughs> ไม่ใช่นิโมนาจ้ะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละนิโมนาเดี๋ยวเราจะทำให้กินนะครับ
วิษณุอนุรักษ์ทั้งสองทำงานได้ดีมากที่ช่วยภรรยาแบบนี้นะ การทำแบบนี้จะทำให้พวกเธอเนี่ยรักกันมากขึ้นด้วย แล้วนี่ก็เป็นธรรมเนียมของบ้านใช่ไหมพี่เรวตีพี่จำได้ไหมพี่วิชวานเคยรดน้ำต้นไม้ให้พี่ตลอดเวลาตอนหน้าร้อนด้วยน่ะ อนุรักษ์เราเคยทำลิลิตโชคาที่บ้านวิชวานทำอร่อยมากๆฮะ
อ๋อใช่แสดงว่าพ่อทำอาหารด้วยใช่ไหม
อืม
โอ้ดีเลยวิษณุกับผมจะทำให้พ่อภูมิใจเลยล่ะใช่ไหม
ใช่แล้วพี่
ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำให้พวกนั้นรักกันมากขึ้นได้หรอกนะ ฉันจะทำให้พวกนี้แยกกันตลอดกาล คอยดูแล้วกันนะว่าฉันจะทำยังไงต่อไป
พี่เรวตีพี่จะแกล้งพวกเขายังไงก็ได้นะ แต่ว่าฉันน่ะจะปกป้องหลานๆของฉันเองพี่คอยดูก็แล้วกัน
ป้าก็สอนแม่ด้วยสิ
ยอมรับเลยนะ ว่ายายป้านี่ทำให้บ้านเราเปลี่ยนไป ครัวเราน่ะหอมมาก คิดดูสิป้าเราจะได้กินน้ำโมนาด้วยนะป้านะ เอ้ย
เลิกคิดถึงของกินก่อนได้ไหมเพราะว่าฉันเนี่ยจะให้อะไรที่พิเศษมากกว่านั้นเลยล่ะ
อันนี้ป้าอย่าฟาดหนูหนูไม่เอา
นี่
ถ้าการก่อสร้างมันง่ายแล้วเนี่ยผมว่างานบ้านจะต้องง่ายกว่าอีก
ดูสิสองคนนั้นรักกันจนเวอร์เชียว แล้วจะแยกจากกันยังไงนะ
สีติ
อือฮึ
วันนี้พ่อจะกินโรตีเยอะนะเพราะว่าเราสองคนทำอาหารด้วยกันไงใช่ไหม
ไหนฉันขอดูหน่อยเธอทำเอาไว้เยอะเลยนี่นะ
นี่
นี่อนุรักษ์จ๊ะ ลุงมโนฮาน่ะป่วยมากเลยนะ เขาเข้าโรงพยาบาลด้วยละแม่ก็เลยคิดว่า เขาน่ะเคยช่วยอะไรเราไว้มากมายฉะนั้นแล้วเราไปเยี่ยมเขากันเถอะนะ
แต่เดี๋ยวก่อนเรวตีจะให้อนุรักษ์ไปทำอะไรที่นั่นมโนหาน่ะเป็นเพื่อนผม ผมไปเองดีกว่าแต่ขอผมกินข้าวก่อนก็แล้วกัน
โอเคเลยแต่ยังไงก็ต้องให้คนไปส่งนี่นานี่ต้องไปนอกเมืองนะให้อนุรักษ์ไปส่งก็ได้นี่
อืม อ๋อ โอ้เรวตีจะห่วงไปทำไมกันเล่าผมน่ะจ้างคนขับรถเอาไว้ อนุรักษ์ก็ทำงานไปเถอะนะ
เราจะต้องหาทาง เราจะแยกคนพวกนี้จากกันให้ได้ อนุรักษ์ฟังนะแม่ต้องการข้าวกับธัญพืชเพิ่มนะของบ้านเรานะเริ่มหมดแล้ว ไปซื้อมาให้แม่หน่อยนะได้ไหมลูกรีบไปตอนนี้เลยโอเคไหม
แม่พี่อนุรักษ์กับผมน่ะจัดการไว้แล้วบอกมาเลยว่ามีอะไรให้ทำอีก
ว้าวใช่เลยแม่เราทำหมดแล้วล่ะครับ
มันต้องเจอแบบนี้
นี่แม่เพิ่งนึกอะไรออกนะ คือเราเนี่ยจะต้องซ่อมหลังคาบ้านน่ะหน้าฝนจะเข้าแล้ว
คิดอะไรได้งั้นน่ะ
หลังคามันเนี่ย ก็ไม่ทนเอาซะเลยปล่อยแบบนี้ไม่ได้นะนี่อนุรักษ์ ไปจ้างคนมานะไปเอาปูนไปเอาอะไรอ่ะมาเตรียมไว้น่าจะดีกว่านะลูกนะนะ
ได้ครับแม่ได้เลย
อันนี้เรวตีเธอความจำเสื่อมหรือยังไงกันเนี่ยนี่เดือนสองมันหน้าฝนอะไรกันนะฮะบอกมาหน่อยสิอนุรักษ์จะทำงานอะไรพวกนี้ได้ยังไงกันเขาไม่เคยทำงานแบบนี้ทำงานหลายคน
ก็ใช่นะ
<laughs> มันต้องเจอแบบนี้
พี่วิชวาน ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะครอบครัวนี้ดูจะสดใสขึ้นหลังจากมีสะใภ้สองคนนี้เข้ามาน่ะพี่
ใช่เราโชคดีมากเลยที่พวกเธอทำอาหารอร่อยๆให้เรากินทุกวันเลยเนี่ย
สี่คนทำอาหารได้ดีมากวิษณุอนุรักษ์ศรีติแล้วก็รากินี
ว้าวแบบนั้นวันนี้ขอกินโรตีเพิ่มเลยก็แล้วกันนะ
อ๋อ
โอ้จริงสิ สะใภ้เราทำให้บ้านเราเนี่ยโชคดีขึ้นจริงๆนะ แม่ดีจริงๆแล้วผมชอบแบบนี้มากเลย
แต่ลูกชายของลูกก็ไม่แพ้นะ ทั้งสี่คนมีความสุขทำให้เรามีความสุข
โอ้ใช่
พี่เรวตีเอาชัตนีไหม
ไม่หรอก
อาหารอร่อยมากเลยนะเนี่ย
อร่อยมากๆเลยล่ะ
ใช่ ใครไม่กินจะเสียใจ
คือช้อน
มีอะไร
มันหล่นนะคือมันหล่นข้างล่างอะ
เจ็บหรือเปล่าอ่ะ ระวังด้วยสิ
ขอให้พระเจ้าช่วยพวกเขาไปตลอดเถอะนะ
ลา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  ลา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  นี่อะไรเหรอคะป้า นี่เตรียมการวันวาเลนไทน์อย่างนั้นเหรอคะ
อะไรนะ วาเลนไทน์
ใช่ค่ะวาเลนไทน์
ฮะ มันคืออะไรล่ะ
นี่ป้าไม่รู้จักงั้นเหรอ มันคือเทศกาลแห่งความรักของพวกฝรั่งไงเล่าป้า และในวันนี้คนน่ะเขาจะบอกรักกันแสดงความรักต่อกันเราสองคนเหมือนคนรักกันตอนนี้เลยโอเคเราจะบอกว่าฉันรักเธอนะรักมากเลยล่ะฉันรักเธอจริงๆนะฉันรักเธอ
เอ้ย นี่ออกไปซะ เธอจำงานอินเดียไม่ได้จะมาตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้กันล่ะฮะ งานอะไรกันวาเลนไทน์นะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ใช่เลยป้าวาเลนไทน์ ป้าลืมไปเลยเอางี้หนูใส่กำไลนี้ดีกว่าหนูว่ามันสวยดีหนูชอบอะ
นี่วางเลยนะวางเลย แกนี่มันโลภมากจริงๆอยากจะใส่นั่นใส่นี่ของป้าตลอด ไม่ได้ช่วยการงานอะไรบ้างเลยนะ
ไม่เป็นไรงกหนูไม่เอาก็ได้นะป้านะ ป้าหนูขอบอกอะไรหน่อยนะป้านะ ป้าลองไปถามท่านกามเทพดูนะ ไม่สิท่านมหาชริวาสตรีไปขอพระศิวะก็ได้ให้อนุรักษ์แยกกับภรรยาป้าน่ะพยายามแล้วแต่ก็ไม่เคยสำเร็จแต่ว่าครั้งนี้ป้าจะต้องขอพรให้แรงเข้าไปอีกป้าต้องบำเพ็ญตนเข้าใจนะคะ จะได้ทำให้สองคนนั้นน่ะเขาแยกจากกัน อย่างที่ป้าต้องการยังไงล่ะ หนูมีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละค่ะป้า หนูกลับก่อนดีกว่านะป้านะหนูไปละ
เราจะขอพรพระศิวะอย่างแน่นอน เพราะพระศิวะเนี่ย จะให้พรกับคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้เท่านั้น เรื่องนี้ฉันรู้ดี
คุณย่าคะเอามา
นี่ค่ะป้า
ทุกอย่างดูสวยแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะใช่รากินีทุกอย่างโอเคแล้ว ไม่ค่ะแม่ทุกอย่างยังไม่โอเค แต่ว่าหนูจะจัดการให้ทุกอย่างโอเค
ใช่เลยนะโรฮินีใช่เลยละ การนี้พระศิวะกับพระแม่ปาราวตีเนี่ย จะได้รับการบูชาโดยคู่รักที่ใจบริสุทธิ์นะใช่ไหมคะแม่
ใช่แล้วล่ะ เป็นประเพณีของอินเดียเรา แล้วก็ ทั้งสี่คนฝั่งย่าไปอาบน้ำ หลังจากนั้นไปไหว้พระศิวะแล้วก็ ย่าจัดน้ำมนต์ไว้ให้แล้วฮะ พี่เรวตีจะทำอะไรไม่ดีอีกแน่ๆเลย เราจะต้องระวังเอาไว้แล้วล่ะ
ฉันมีประสบการณ์นะโรฮินี เธอไม่มีทางเดาแผนฉันออกหรอกนะ คอยดูแล้วกันว่าฉันจะทำอะไร